สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้แอดมินจะมาพาผูกดวงหาลัคนาในเว็บพยากรณ์ที่ง่ายที่สุด แต่ว่าไม่ใช่เว็บของแอดมินนะคะ แอดมินนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์ เพราะว่าใจดีมากในการสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วผูกดวงตามหลักของคัมภีร์สุริยญาติได้เลยนะคะ เจ้าชะตาหลายคนสับสนแล้วก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลา แอดจะเอาคลิปนี้นะคะ แปะไปตอบเลยนะคะ ก็อย่างแรกเลยกรอกชื่อและนามสกุลของคุณนะคะ กรอกเสร็จแล้วจะเป็นชื่อเป็นนามสกุลหรือไม่กรอกเลยก็ได้ เว็บนี้ก็ไม่ได้ระบุนะคะ เป็นเพศชายเพศหญิงระบุไป เอาวันเดือนปีเกิดสมมุติว่าเป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ละกันนะคะ เกิดเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที อยู่ที่จังหวัดหนองคายละกันนะคะ ในประเทศ ซึ่งตรงนี้มักจะไม่ค่อยมีคนมีปัญหาถูกไหมคะในส่วนของต่างประเทศนะคะ เจ้าชะตาบางท่านอาจจะย้ายพำนักไปอยู่ต่างประเทศ ปรากฏว่าลูกเต้านะคะ สามีหรือภรรยาเกิดต่างประเทศนะคะ อยากดูดวงเขา กดไปที่ต่างประเทศแล้วก็ไปหา time zone ในจุดของที่ตัวเองอยู่ก่อน จังหวัดที่ตัวเองอยู่ก่อน ประเทศที่ตัวเองอยู่ก่อนว่า time zone ที่เท่าไหร่ แล้วก็มากรอกเท่านี้ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในกรณีของต่างประเทศเนาะ ในกรณีที่บางคนบอกว่ากดต่างประเทศแล้ว ปรากฏว่ามันไม่คำนวณอะลองกดเข้าไปใหม่ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ มันเป็นจังหวะที่ว่าอาจจะมีคนเข้าไปเยอะเวลาแอดมินแนะนำทีหนึ่งคนเข้าไปเยอะ หรือว่าเพจอื่นๆแนะนำ หรือว่ามีคนติดตามท่านอาจารย์อยู่แล้วก็จะเข้าไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองลอง refresh เข้าไปใหม่นะคะ ส่วนวันจรก็เป็นตามตามนี้เลย ส่วนวิธีหาลัคนาที่ว่าจะไปใส่ตรงนี้นะคะ สำหรับในตำราของแอดมิน ดูในช่องของแอดมินเนี่ยใช้อาทิตย์อุทัย หกนาฬิกานะคะ สามบุตรดาวนะเวลาเกิดแล้วก็แล้วก็กดไปเลยว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ แล้วก็โอเค เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นรูปดวงชะตาอย่างนี้มา รูปดวงชะตานี้ก็คือเจ้าชะตานะคะ มีดาวพื้นดวงเกิดละ ดาวพื้นดวงเกิดคือนี่อยู่ในวงกลมนี้นะคะ ดาวพื้นดวงเกิดอยู่ในจักรราศีของคุณนะคะ เขาก็จะอธิบายเลยว่าเจ้าชะตาเนี่ยเกิดวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขานวันที่เท่าไหร่นะคะ ลัคนาสถิตราศีอะไรประกอบด้วยฤกษ์อะไรนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องได้รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวประจำตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของคุณนั้นมีดาวอะไรบ้างนะคะ ดูในนี้ก็ได้นะคะ เทียบกับถ้าบางคนแบบว่าไม่รู้พื้นฐานโหราศาสตร์มาเลยก็จะไม่รู้ว่าอะไรคือตนุสหัสตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะอริปตนิมรณะนะคะ ไม่รู้ก็ไปเทียบกับอ่า ในเว็บในช่องที่แอดมินทำนายนะคะ ว่าในแต่ละตารางแอดมินเขียนว่าอะไร ตรงนี้เป็นตนุ ตรงนี้เป็นกระดุมพระ ตรงนี้เป็นสหัชชะ ไปเทียบในลัคนาราศีตุล เพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าคุณอะราศีตุลเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นช่องต่างๆของคุณก็จะตรงกับราศีตุลนะคะ หรือนะคะ เจ้าชะตาดูตรงนี้ยิ่งง่ายสุดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยในเว็บของอาจารย์ได้ อ่าเรียบเรียงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือตนุ ตนุเศษเนี่ยคือลักษณะนิสัยใจคอนะคะ ไว้แอดมินจะทำเป็นคลิปให้ว่าลักษณะนิสัยใจคอของคนที่ได้ตนุเศษเป็นอะไร มีลักษณะแบบใดนะคะ ลักษณะนิสัยจะไม่ไปผูกกับเรือนลัคนาทั้งนั้นน่ะนะคะ คุณสามารถเอาตนุเศษเนี่ย ไปฟังเกี่ยวกับเรื่องของคนเกิดวันไหนก็ได้ อย่างกรณีเนี้ยเขาเกิดวันจันทร์ถูกไหมคะ แต่ตนุเศษของเขาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นไปฟังลักษณะนิสัยของวันอาทิตย์ได้ด้วย มีส่วนนั้นอยู่นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าในดาวพื้นดวงเกิดของคุณเนี่ยมีดาวพุธหรือพระศรีเนี่ยในตำแหน่งเกษตรในราศีกัน หรือว่าในภพวินาศนั่นเองเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปไล่ภพเลยนะคะ นี่พระพุธอยู่ใน ภพเรือนวินาศนะคะ เนี่ยเจ้าชะตาก็เอาตรงนี้เนี่ยไปฟังนะคะ ในเช็คดาวด่วน ดาวพื้นดวงเกิดของแอดมินได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยฟังง่าย เพราะว่าแอดมินทำเป็นราศี ยังไม่มีเวลาทำเป็นภพ ยังไม่มีเวลาทำเป็นเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ไปฟังเป็นราศีก่อน อย่างในวันนี้นะคะ แอดมินทำคลิปนี้เพราะว่าหวังว่ามันจะเกิดประโยชน์กับเจ้าชะตาหลายๆคน และสามารถฟังคลิปแอดมินได้สนุกมากขึ้น ในกรณีที่แอดมินอยากเจาะจงดาวบางดาวที่อยู่ประมาณสองเดือน หรือดาวบางดาวที่เป็นเกษตรในราศีต่างๆเนี่ย มันจะมีดาวพื้นดวงเกิดอะไรอะสมมุติว่าตอนนี้นะคะ อย่างเดือนตุลาคม มีพระศุกร์เป็นเกษตรเข้าเรือน ตนุลักษ์ของเจ้าชะตาคนนี้เลย แล้วมีพระศุกร์ เดิมหรือว่าพระศุกร์ในพื้นดวงเกิดอยู่ตรงนี้ด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือสมมุติว่าเขาไม่มีพระศุกร์เขามีแค่ดาวอังคาร พระศุกร์จรเข้ามาเป็นเกษตรตรงนี้ แล้วทับกับดาวอังคารเกิดอะไรขึ้น แอดก็จะทำนายได้ลึกมากขึ้น เจ้าชะตาก็จะได้รู้ประมาณมากขึ้น แต่มันเป็นการรู้ทิศรู้ทาง แต่ไม่ใช่รู้ทั้งหมดนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปผูกดวงหาลัคนา นั่งดูกันโจ๊ะโจ๊ะอย่างเงี้ยต่อหน้าต่อตานะคะอ่ะทีนี้นะคะ มาที่คำถามยอดฮิตเลย คำถามยอดฮิตก็คือว่า เมื่อผูกดวงหาลัคนาไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้เวลาเกิด เราจะมีสิทธิ์รู้ลัคนาไหม มีสิทธิ์ค่ะ ถ้าเกิดคุณไปหานักโหราศาสตร์ นักพยากรณ์นะคะ หรือว่าหมอดูที่เขายอมทวนลัคนาให้เจ้าชะตานะคะ ทวนไปทีละชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมง อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะหาลัคนาได้ โดยเขาจะจับดาวเด่นๆเนี่ยขึ้นมาแล้วถามคุณว่าปีนั้นปีนี้เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นจริงไหม ปีนี้บางคนแบบคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วอ่ะ ปีนี้คุณพ่อไหม ปีนั้นคุณแม่ไหม เคยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือตอนเด็กๆเคยเฉียดตายไหมแล้วก็จะเอาเหตุการณ์สำคัญขึ้นมาทวนลัคนาของคุณนะคะซึ่งมันก็พอได้ตรงนั้นแต่ส่วนคนที่แบบว่าเออฟังแต่ดาวรวมมาแอดมินแต่อยากรู้รู้ทั้งเวลาเกิดด้วยรู้ทั้งลัคนาด้วยนะคะรู้ทั้งราศีด้วยฟังอะไรดีในช่องแอดมินนั้นมักจะบอกว่าให้ฟังทั้งสองอย่างเพราะจุดพยากรณ์นั้นมันมันมาจากตัวเจ้าชะตาวันและเวลาเกิดก็มาจากคุณนะคะ ได้ทั้งคู่ทั้งราศีและลัคนาและแอดมินไม่ฟันธงด้วยว่าลัคนาจะแม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีจะแม่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะบางคนเนี่ยราศีแม่นกว่าลัคนาก็เยอะนะคะในช่องแอดมินรวมถึงสถิติส่วนตัวที่เก็บมาราศีแม่นกว่าก็เยอะคนที่รู้ทั้งสองอย่างบางทีจึงเป็นกำไรนะคะในการรอบคอบรัดกุมรู้ทั่วไปตลอดทั้งดวงแต่สิ่งที่แอดมินเตือนเสมอนะคะสำหรับคนที่ฟังช่องแอดมินก็คือการฟังดาวรวมเนี่ยมันไม่เฉพาะเจาะจงกับเจ้าชะตาทั้งดีและร้ายเต็มที่อย่าเอามันไปฟันธงเต็มแรงนะคะอย่าเอาไปฟันดวงเต็มแรงอย่าเอาไปฟันการลงทุนหรือการลงหุ้นหรือจะไปลงหุ้นนั่นนี่ไปดูคลิปรวมไม่จำเพาะว่าจะเป็นช่องแอดมินหรอกนึกออกไหมคะคุณดูคลิปรวมคุณไม่ได้ผูกดวงหาเวลาเกิดหรือผูกพยากรณ์อะไรเลยหรือต่อให้คุณผูกก็ตามไม่ว่าจะดูไพ่ดูลายมือดูโหราศาสตร์อะไรก็ตามแอดมินไม่ค่อยแนะนำให้คุณใช้การพยากรณ์กับการลงทุนต่างๆเลยเหตุเพราะว่าคุณอาจจะไปเสียค่าครู หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย แต่คุณไปลงสามล้าน ห้าล้าน เจ็ดล้าน สิบล้าน แสนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะบาง บางการพยากรณ์ก็มักจะบอกว่าให้เจ้าชะตาไปเรียนรู้เพิ่มโดยเฉพาะการพยากรณ์พวกไพ่เนี่ยจะขึ้นมาเลยว่าให้ทำตัวให้เก่งเท่ากับการลงทุนคุณลงทุนมากเท่าไหร่คุณทำตัวให้เก่งมากขึ้นเท่านั้นถ้าคุณรู้อะไรมากเท่าไหร่คุณลงทุนมากเท่านั้นนะคะถ้าคุณรู้น้อย อย่าอาศัยดวงอย่างเดียวเพราะดวงนั้นมันมีการขัดแข้งขัดขาของดาวต่างๆที่เป็นดาวตกคุณอย่าคิดว่าดาวโชคลาภของคุณเป็นเกษตรตอนนี้โอ้โหลัคนาราศีธนู มันมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในเรือนที่บ่งบอกว่าเป็นปทุมเกณฑ์เลยเพราะฉะนั้นลงทุนลงหุ้นอะไรต้องดีแน่นอนอย่าลืมว่าในโหราศาสตร์ไทยนั้น ต้องดูว่าพฤหัสนั้นแฝงเรือนอะไรบ้างดาวแฝงเรือนอะไรบ้างดาวในพื้นดวงเกิดโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นการฟังดาวรวมแม้จะไม่ได้ฟังเพื่อความสนุกแต่ฟังเพื่อการเอาไปคิดไตร่ตรองรอบคอบนะคะแล้วเจ้าชะตาจะฟังแล้วได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นฟังได้ทั้งลัคนาและฟังได้ทั้งราศีอย่าขี้เกียจฟังเลยค่ะฟังไปแบบว่าขับรถไปแล้วก็ฟังไปเพลินๆเหมือนเพื่อนมานั่งคุยให้ฟังเหมือนพี่สาวมานั่งคุยให้ฟังเหมือนน้องสาวมานั่งคุยให้ฟังนะคะแล้วก็เจ้าชะตาก็จะได้รู้ในสิ่งที่เออไม่เคยคิดถึงหรือบางเรื่องมันอาจจะไม่เกิดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันเป็นการดูดาวรวมนะคะ หลายๆคนมักจะถามว่าบางทีทำไมดวงรวมอ่ะดีดีทำไมดวงหนูไม่ดีเลยแอดมิน ก็นั่นแหละค่ะ ต้องกลับย้อนไปที่ว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจง เคยได้ยินว่า สามสิบ ลิขิตฟ้า เจ็ดสิบ ต้องฝ่าฟันไหมคะ ทำไมถึงเป็น สามสิบ ล่ะ เพราะว่าเรื่องของการทำนายดวงชะตาเนี่ย แอดคิดเสมอว่าคนข้างบน แบ่งให้เราทราบ แต่ไม่ได้ทราบทั้งหมดหรอกค่ะ ทราบเพียงนิดเพียงหน่อยนะคะ ต่อว่าให้อาจารย์ นักโหราจารย์ หรือว่าครูบาอาจารย์ของแอดมินก็ตาม ท่านก็พูดกันมาทั้งนั้นแหละว่า เรารู้ความลับฟ้าแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้น ที่ฟ้าจะปราณีให้เรารู้ และนำสิ่งที่รู้นั้นไปบริหารให้เกิดประโยชน์ในชีวิต สำหรับคนที่สังเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของกรรม เรื่องเวร เรื่องกรรมดี เรื่องกรรมชั่ว เรื่องกรรมปัจจุบัน ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเพียรพยายามแล้ว ฟังแป๊บเดียวรู้เลยค่ะว่าทิศทางชีวิตจะต้องไปอย่างไร การฟังพยากรณ์ในช่องแอดมินนั้น แอดบอกเสมอเลยว่าเหมือนคุณฟังพยากรณ์อากาศ อย่าคาดหวังว่ามันจะตรงเป๊ะ เพราะมันไม่ได้ไปเจาะจงที่บ้านของคุณเลย ไม่ได้ไปเจาะจงที่ดวงกำเนิดของคุณเลย มันเจาะจงในประเทศ ดาวรวมของคนทั้งประเทศ คนลัคนาราศีนั้นทั้งประเทศ หรือทั้งต่างประเทศด้วย ถ้าเกิดเกิดต่างประเทศเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดบ้าง ไม่เกิดบ้าง ระวังบ้าง ตั้งรับบ้าง พยายามบ้าง เพื่อจะให้ได้รับโชคลาภต่างๆที่มันดีขึ้น คลิปนี้แอดจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วแอดจะเอาไปใส่ในท้ายๆคลิปที่มีเกี่ยวกับเรื่องของการเจาะดาวเข้าไปอีกว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะคะ แอดมินหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน และแอดมินก็หวังว่าฟังคลิปนี้แล้วจะช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย เพราะทุกการแชร์เป็นรายได้เข้าช่องของแอดมินนั่นเองค่ะ พบกันใหม่ในทริคง่ายๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆแอดจะเอามาเผยแพร่แน่นอน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ